สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับยาหยอดตานะครับสำหรับสุนัขและแมวนะครับ น้องหมาน้องแมวที่ เกิดอาการตาอักเสบบ้างนะครับ กระจกตาเป็นแผลบ้างนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าจะไป หาหมอที่ไหนหรือคลินิก สัตวแพทย์ที่ไหนนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ คือข้อมูลนี้ผมก็ นำมา บอกให้กับเพื่อนๆนะฮะได้ได้รับทราบนะครับ คือผมไปหาหมอมานะครับ ก็ก็เอามาแชร์ความรู้กันแล้วกันนะครับผม ก็หมอเนี่ยก็จะให้ยามาเป็นยาหยอดนะครับผมเนี่ยฮะจะเป็นยี่ห้อนี้ฮะ ลองเพื่อนๆก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ถึงวิธีการใช้แล้วก็ สรรพคุณของมันนะครับ ตัวนี้ผมลอง search เข้าไปในเน็ตนะฮะ มันเป็นยาสำหรับลดการขยายของม่านตาครับ คล้ายๆลดการเกร็งของม่านตานะฮะที่ทางคลินิกเขาบอกผมนะครับผม หยอดนะครับผม หนึ่งวันเนี่ยหยอด สองถึงสาม ครั้งนะครับเนี่ยฮะ เป็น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 ยาน่าจะผ่อนผ่อนคลายให้ม่านตาผ่อนคลายนะฮะลดการเกร็งนะฮะ แต่พอเราเข้ามาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆแบบ รักษาตาอักเสบนะครับผม มีสรรพคุณตรงนั้นจริงๆนะฮะ ก็น่าจะหาซื้อตามร้านขายยาคนได้ทั่วไปนะฮะอันนี้เป็นตัวแรกนะครับผม อ่าลองเพื่อนๆลองลองลองซูมดูครับยี่ห้อนี้เห็นไหมฮะ อ่าสำหรับตัวแรกนะครับผมอันนี้หยอดวันละ สองถึงสาม ครั้งนะฮะที่ที่หมอเขาแจ้งมานะครับ เนี่ยนะครับ อ่าเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่น่าสำหรับคนนะฮะหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่คือน้องหมาก็สามารถใช้ได้นะครับผม อ่าเนี่ยเป็นยาตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยนะฮะ จะเป็นตัวนี้ครับ อ่ายี่ห้อนี้เลยนะฮะห้ามิลลิลิตรนะครับผม อ่านะครับ ยาตัวนี้นะฮะ ทางทางหมอคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นยาฆ่าเชื้อนะฮะฆ่าเชื้อกับลดอักเสบของสุนัขนะครับ ของฆ่าเชื้อกับลดอักเสบนะฮะในในในดวงตานะครับผม อ่าเราสามารถ search ดูข้อมูลได้เลยครับเนี่ยฮะอ่าเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ อ่าดูได้เลยครับนี่ฮะ สำหรับรักษาโรคตานะฮะใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับผมน้องหมาน้องแมวนะฮะนี่ฮะ อ่านี่ฮะ เขาเขียนว่ารักษาโรคตาอักเสบนะฮะเปลือกตาอักเสบกระจกตาอักเสบโรคตาแดงและแผลในตานะโอ้โหตัวนี้นี่ถือว่า เป็นการลดอักเสบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าตัวนี้ฮะลดอักเสบเลยนะครับผมอ่าดูยี่ห้อนี้ไปนะครับ อ่าลองเพื่อนๆก็ลอง search ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับอ่าสำหรับน้องหมาและน้องแมวเลยนะฮะตัวนี้ฮะ อ่านี่ฮะข้อมูลอินเทอร์เน็ตนี่ครับ อ่าโรคตาอักเสบนะฮะลดอักเสบได้ด้วยนะครับผมนะฮะ อ่าราคาฆ่าเชื้อถือว่าเป็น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 ตัวยาที่ดีมากเลยนะครับไอยาตัวนี้นะฮะ ทางด้านคุณหมอที่คลินิกเนี่ยที่ผมพาหมาไปหาหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถหยอดได้วันละ สี่ถึงหก ครั้งเลย นะฮะ ทุกๆสามชั่วโมงก็ได้ฮะอ่าเนี่ย หนึ่งถึงสอง หยดนะครับผม อ่า นี่นะครับ เผื่อเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดคลินิก สัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์ไกลก็สามารถลองลองซื้อได้นะครับผม แต่ทางที่ดีถ้าหากว่าพอสะดวกหรือพอมีงบพอมีเงินนะก็พาน้องหมาไปตรวจไปย้อมม่านตาก็ดีนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็หมดไปละสองตัวนะครับก็คุณสมบัติก็ก็จะแตกต่างกันไอตัวนี้จะลดอักเสบโดยตรงนะฮะฆ่าเชื้อ สำหรับเปลือกตาอักเสบกระจกตาอักเสบตัวนี้ก็จะเป็นการลดการเกร็งของม่านตาน่าจะให้ตาผ่อนคลายฮะ ให้ม่านตารู้สึก เอ่อไม่เกร็งตัวนะครับผมอ่าเป็นคล้ายๆเหมือนยาคลายกล้ามเนื้อนะครับผม ถูกผิดยังไงต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผมอันนี้สำคัญหน่อยฮะเป็นยาเป็นน้ำตาเทียมนะฮะ อ่าต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็ ศูนย์จุดสาม นะครับถึงใช้กับสุนัขและแมวได้ดีนะครับ อ่านี่ฮะยี่ห้อนี้เราก็ลองเราลองมา search ดูในข้อมูลของอินเทอร์เน็ตกันนะครับผม อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับผมถ่ายคลิปแบบสดๆไม่ได้ตัดต่อเลยครับ ยี่ห้อนี้นะฮะ กล้องก็เป็นกล้องมือถือทั่วไปนะครับ ไม่ได้ชัดอะไรฮะแต่แค่อยาก แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ได้ฟังนะครับผม ศูนย์จุดสาม นะครับพอเรา search มาเนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้นลักษณะนี้ครับ อ่าเนี่ยฮะ เป็นน้ำตาเทียมนะครับผมลดการระคายเคืองลดอาการคันของสุนัขไอตัวนี้สำคัญมากนะ ถ้าสุนัขเป็นแผลในตาค่อนข้างเยอะหรือแห้งจัดเนี่ยผมจะหยอดทุกสองชั่วโมงเลยครับหยอด หยอดทุกสองชั่วโมงเลยนะฮะนี่ฮะ เป็นน้ำตาเทียมนะฮะลอง search ข้อมูลได้นะเป็นเป็นเป็นมันจะคล้ายๆช่วยสมานแผลนะฮะช่วยหล่อลื่นลูกตานะครับ สมานแผลในตาให้มันแบบหายเร็วนะฮะ เป็นการปรับสมดุลน้ำในในดวงตาของหมาและแมวนะครับผมไอตัวนี้สำคัญนะ อ่าเนี่ยนะผมหยอดประจำเลยฮะ หยอดหยอดหยอดประจำฮะตัวนี้ก็คือแบบตอนที่หมาแมวที่หมาผมกระจกตาอักเสบที่กระจกตาเป็นแผลนี่ใช้ตัวนี้เลยครับผม จะหยอดเป็นหลักคล้ายๆตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเออหล่อลื่นนะฮะเป็นเป็นยาตัวสำคัญกระตุ้นให้แผลหายเร็วนะฮะ อ่าตัวนี้ครับ ส่วนสองตัวนี้จะเน้นไปทางการลดการอักเสบกับฆ่าเชื้อมากกว่าอ่านะครับผมสองตัวนี้ครับ นะฮะ ก็คุณหมอเคยบอกว่าถ้าสุนัขเนี่ย กระจกตาอักเสบ นะฮะ เป็นแผลมากก็หยอดตัวนี้ทีหน่อยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็หยอดอย่างที่ผมบอกฮะ ไอตัวไอตัวไอตัวแดงนี่ก็ประมาณวันละ สองถึงสาม ครั้งนะฮะ ตัวนี้ก็ สี่ถึงหก ครั้งนะครับผม คือของผมเนี่ยโชคดีที่ได้ไปย้อมตามาก่อนนะฮะ เลยเลยเลยทราบเฮ้ยแผลของน้องหมาลึก ขนาดไหน นะครับผม มากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าถ้าถ้าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยรอบดวงตาหมามันไม่เป็นแผลเนี่ย เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรแต่น้องหมามันแบบหลีตาหรือน้ำตาหรือน้ำตามันไหลฮะ เบื้องต้นก็ก็ไปซื้อยาพวกนี้ใช้ได้ฮะ ไม่ไม่อันตรายนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็รอสังเกตอาการสักวันหนึ่งสองวันนะฮะ เออถ้าน้องหมายังตาค่อนข้างอักเสบมันเจ็บมากเวลาไปจับแล้ว น้องหมาค่อนข้างเกร็งก็ลองลองพาไปย้อมตาก็ได้นะครับ แต่สำหรับ อ่าใครมีน้องหมาน้องแมวที่เฮ้ยมันก็ดูสังเกตอาการให้ไม่ค่อยเจ็บอะไรมากก็ก็ลองซื้อยาพวกนี้ไปหยอดดูก่อนได้นะเนี่ย อ่าแต่ถ้าไปหาหมอบอกตรงๆมันก็ดีกว่า เพราะว่าหมอบางทีถ้าตาอักเสบมากเขาไปเขาไปฉีดตานะฮะ ไอ้ไปฉีดยานะครับ แก้ปวดแก้ระบมนะฮะยาฆ่าเชื้อยาอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็มีการป้อนยากินด้วยเพื่อให้มันแบบ รักษาจากข้างในมาด้วยมันก็จะดีกว่า แต่นี่คือผมก็มาแชร์ประสบการณ์ คืออย่างน้อยก็สำหรับคนที่ไอ้งบอาจจะน้อยนะ ไม่รู้จะจะ ไป เอาเงินใครหรือจะไป ขอความช่วยเหลือจากใครอ่ะคือแบบใช่ไหมฮะ สมัยเนี้ยก็ก็ลองซื้อยามามามาหยอดเองก่อนได้ครับผม แล้วแล้วก็คุณหมอเนี่ยไม่แนะนำว่าให้ให้เอ่อ เอาน้ำเกลือหรืออะไรไปราดตาหมานะฮะเออนอกจากกรณีมีเศษฝุ่นมีอะไรติดอย่างเงี้ยเออก็ก็สามารถล้างได้ แต่ถ้ากระจกตามันอักเสบ โดยทั่วไปเวลามันเกิดอาการข่วนกันเองกัดกันเองเล่นกันเองเงี้ยบางทีน้ำตาของหมาเนี่ยมันจะขับพวกขี้อะไรออกมาแล้วเราก็ใช้กระดาษชำระที่สะอาดล้างมือให้สะอาดแล้วค่อยๆซับน้องหมา แล้วก็หยอดไอ้พวกนี้เข้าไปก็ถือว่าเป็นการช่วยเบื้องต้นเลยเหมือนเหมือนคนนะฮะ อ่าทำแผลเบื้องต้นประมาณนี้ แล้วก็ยาสามตัวนี้ก็เป็นยา รักษาด้วยนะฮะ ทั้งฆ่าเชื้อทั้งรักษาด้วยไปในตัวนะครับผม ยังไงผมก็ ข้อมูลนะฮะอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆก็ก็ลองตรวจทานและศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะไปซื้อยานะครับ ทางที่ดีก็ไปหาหมอนะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่มีเงินนะพูดตรงๆเลยฮะงบน้อยสงสารน้องหมาน้องแมวนะแล้วดูอาการมันท่าทางจะแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่แค่แบบเลลีตานิดนึงตาก็ยังพอลืมได้ แหวกแหวกพอหยอดตาได้ก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับผม วันนี้ก็ผมก็มาเผยแพร่ประสบการณ์ได้แค่นี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ก็ลองดูนะครับผมว่าสามารถที่จะ หาซื้อยาพวกนี้ได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ แต่แต่ถ้าใช้ตัว ศูนย์จุดสาม ตัวเนี้ยมันจะต้องไปซื้อคลินิกหมาโดยเฉพาะหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ เพราะว่าร้านขายยาทั่วไปมันจะเป็นของคน พวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ ก็พอละก็พอใช้ได้ผมลองถามหมอมานะแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องเป็น ศูนย์จุดสาม ถ้าเป็นตัวนี้น้ำตาเทียมไม่สำคัญเลยฮะตัวสมานแผลนะครับผม ตัวสมานแผลในม่านตาให้สุนัขนะฮะนะฮะสำคัญเลยฮะ นะฮะก็ ถ้าซื้อของ ศูนย์จุดสาม ได้ของสุนัขได้เนี่ยก็ถือว่าแจ๋วเลยครับผมจะรักษาโดยตรง แต่ถ้าน้องหมาบางตัวแบบเฮ้ยอาการหนักแบบตาเป็นแผลจริงๆเนี่ยอาจจะต้องต้องไปหาหมอนะครับผมแต่เบื้องต้นก็ก็พอหยอดพวกนี้ไปได้แต่ถ้าแบบเป็นแผลเลือดออกอะไรเงี้ย บางทีต้องไปเย็บเปลือกตาเย็บม่านตาอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะฮะ แต่ทางที่ดีถ้าไอ้พวกยาพวกนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วก็หยอดสักวันสองวันสามวันถ้าไม่ดีแนะนำก็ไปหาหมอดีกว่า อ่านะครับผมอันนี้คือสำหรับคนที่ทางเลือกเอ่อมีงบน้อยนะครับวันนี้ก็ขอขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ